ครับ วันนี้เครื่อง นี่เขามาด้วย อาการเหมือนเหมือนคอยไฟไม่ดีนะครับ เคยใครเคยเป็นบ้าง คือเวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันจะ เหมือนมันเดินไม่เรียบ อ่า สาเหตุที่ผมเคยเป็นตัวนี้ที่เคยทำไปเนี่ย คือมันไม่ใช่คอยไฟ มันจะเป็น ลักษณะของอ่า เขาอาจจะใส่อะไรมาไม่ครบสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาลื้อดู จะผ่าเครื่องดู ผ่าเครื่อง gx สามสิบเอ็ด ครับ ตัวนี้เป็น G ครับ ที่ว่าเสียงเหมือนคอยไฟไม่ดีนี่ครับ เจอสาเหตุ สายหัวเทียนเขาก็ เขาใส่มาเฉยๆ <laughs> มันอาจจะเป็นจากจุดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า เหมือนกับว่าลอยไป เสียบมาไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ อ่า คอย gx สามสิบเอ็ด นะครับ อ่า เจอสาเหตุของคอยไฟ นี่ครับ ครับ ไฟอาจจะไม่เสถียร เพราะว่าเหมือน สายตัวนี้มันมาแบบนี้ เสียบเข้าไปเฉยๆ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ครับ เห็นนะครับ ลองเสียงดู เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลองดู เหรียญมันไม่ใช่ของกีนมันน็อตเดี๋ยวนี้ เนี่ยครับช่างรุ่นต่อไป เดี๋ยวน้อยช่างรุ่นต่อไป ช่างรุ่นต่อไป คืออันนี้ผมจะถอดดู mark ไม่รู้ว่าเขาตั้ง mark มาตรงหรือเปล่าอะไรกันเนี่ยครับเดี๋ยวขอเช็ค mark แป๊บหนึ่ง ครับ รู้สึกว่า มันทำยังไงก็ไม่หายเปลี่ยนคอยแล้วก็ไม่หายเสียงระเบิดเปาะแปะเปาะแปะ ปุ๊กปุ๊กปักปักอะไรกันเนี่ยครับ ก็เลยจะมาดู mark ตรงสุดท้าย <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปถึง ดูเสื้อแหวนลูกสูบหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แน่นเหลือเกินเคาะหน่อย อืม เดี๋ยว ลักษณะ ตัวเก่าที่เขาใส่มานะครับเดี๋ยวผมจะรื้อเราจะดู mark ใหม่ ว่า เอาเงี้ย ว่ามันจะผิดหรือถูกเดี๋ยวผมจะมาดู mark ให้ดู <laughs> ถอดมาดู mark นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ ครับ ผมว่ามันผิด นี่ครับ mark นี่ mark ครับ ตัวนี้ก็ให้ขึ้นมาสูงสุดก็จะประมาณนี้ตัวริม ผมผมผมทำแบบนี้นะครับก็คือ เอา เอาริมเนี่ยขึ้นมา สูงสุดแล้วก็จะมี mark ตัวนี้ก็จะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นี่ลักษณะนี้นะครับ คือถ้าจุด overlap ลักษณะนี้มันก็ผิด มันไฟมันจะ ระเบิดไม่ตรงมันก็จะมีเสียงดัง อ่าเดี๋ยวมาลองฝั่งนี้ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวตามเนี้ยเนี่ยผมจะใส่อย่างนี้นะ คือด้านเล็กเนี่ยเอาลง ด้านใหญ่เนี่ยเอาขึ้น ครับเฟืองลูกเบี้ยว โอเคนะครับ มาดู mark ดู mark นี่จะอยู่นี่นะครับสองข้าง สองข้างนี่ครับนี่เป็นขีดขีดนี่นะครับ สองข้างที่ลูกเบี้ยวเขาก็จะมีขีดขีดเช่นเดียวกัน ให้มันอยู่ด้านล่าง ครับ พอใส่เข้าไปขีดเห็นไหม ขีด ขีดเขาก็จะตรงขีดล่างอยู่ล่างตรงขีดล่าง ด้านล่าง ครับ ให้เป็นแนวตรง แนวตรงแบบนี้ คือ ลักษณะ อยู่ของลูกเบี้ยวมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงจะถูกถ้ามันอยู่บนไม่ถูกนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ตัว ริมก็จะขึ้นตรง เท่าที่ดูครูบาอาจารย์ก็ทำมาก็ตัวริมก็จะขึ้นตรง ตัว ลูกเบี้ยวก็จะเป็น มาร์คก็อยู่ด้านล่าง นี่ครับอยู่อย่างเงี้ยเห็นลูกเห็นมาร์คนะครับ ครับ อยู่ด้านล่างครับ ไม่ไม่อยู่บนนะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ไปใส่ซีล อ่าเมื่อกี้นี่ไม่ได้ใส่ซีล คอคาบูอากาศรั่ว อันนี้มาฟังเสียงกันใหม่ เสียงจะหายระเบิดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง ปกติ งั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็ใส่ลูกเบี้ยวผิด มาร์กไฟผิด เครื่องยนต์ก็ ทำงานไม่ปกติครับ อ่าโอเคนะครับ